มีไหมตาจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
ตามช่องบ่าวนกกอกนะครับ
ก็อยากได้ไม่ อยากได้มันไม่ได้ อยากได้สะสะพ้ายหมายถึงสะพ้ายหมายหมาย
เซอร์ไพรส์ไม่ใช่สะไพรส์โอ้
ชื่อใช้ ชื่อใช้
ย
โอ้ตรงนี้ตาไม่เข้าใจเด้อ
ตาฟังผิดนะ
เออ
ชื่อใช้ครับชื่อใช้ครับชื่อ
เออ นึกนึก
เกิดป้าแตนแล้วตามี
ใช้
โอ
อะไรจะเตรียมมาเซอร์ไพรส์ป้าแตนไหม
้
เออ
เอ
ใช้
อ
มีสิ
ใช้ผิด
มีบ่
มี
อย่าเพิ่งเปิดนะ
เออ
เออครับ
เออเดี๋ยวไม่
มี
เดี๋ยวเรารอดูนะ
เซอร์ไพรส์นะ
อย่างน้อยก็ความรักนั่นแหละ
อืม
นี่
ใช
เนาะ
ครับ
่ ความรักดีที่สุดแล้วตา
ตาตาตาก็ตาก็ดูข่าวดูข่าวตาก็ดีใจกับป้าแตนเลยนะ
จ้า
เออดีใจ
เอ อ
เออ แต่น้อยก็คงคงรู้แล้วเออส้มแบ้ส้มแบ้คนนี้ใช่ไหม
ฮะ อันนี้แอนน้อย
ส้มแบ้ไหน
เล็กน้อยเล็ก
ค่ะ อันนี้แอนน้อยค่ะตา
แอดน้อยแอด
น้อย
ค่ะแอนน้อยนะคะ
เออ
แอดน้อยไหนช่องไหนส้มแบ้นะแอดน้อยเนี่ยตาก็รู้จัก
นี่นะ
เขาจะอุ้ย
อยู่
ส้มแบ้มาเมื่อวาน
ส้มแม่ต่างหากค่ะ
เหรอ
วันนี้ไม่ได้มา
เออ
เออ
ตาตารู้จักแอดน้อยแล้วก็อะไรกามกามพุงกาม
พุงกลางไม่ใช่พุง
หัว
เออ
กลาง
อิ่มพุงกลาง
เออเออ
<laughs> พี่เป้ไง
เออ
เออเป้นะเออ
หัวอิ่มพุงกลาง
เออ
ตาตาตาเข้าไปดูเข้าไปดูรู้จักอยู่
อื
เออ
ม
ผู้ช่วยจอยตาก็รู้จัก
แม่บอ
เออ นี่ยังยังไม่รู้จักว่า
นก
ช่อง
อะไรนี่
กกอกตา
เออนก เออ
นกกกอกนู่นน่ะ
ตายังไม่รู้จักผมเลยแต่หน้า
ก็เห็นเห็นใคร เห็นใครก็ เห็นใครก็โอ้ยช่องนั้นช่องนี้ก็คนเหมือนเออเรารู้กันอยู่นะก็เลยก็เลยเข้าไปดูเข้าไปดู
จ้า
เราถามคอย
เออเออ
ตานะคะ
ท้อง
เขาเข้าไป
ที่ติดตาม
หือ
ดูเออเออ
ให้นะคะคุณตา
เข้าไปดู
เออ
อันนี้ช่องมานาสตอรี่ครับช่องน้องใหม่
อืม
ผมก็น้องใหม่
เออ
นี่น้องใหม่นี่
วีออส Channel วีออส
นี่
นั่นแหละ
รถวีออสพี่น้องชายวีโก้
อืม
วีโก้วีออสเนาะ
อ่าอีโอ
วีออส
เออ
โอ
วีออ
น้องไทยอี
น้องชาย
สน้องชาย
โอครับ
้ย
วีโก้
ครับผม
อืมวีโก้วีออสอีก
ครับ เอ่อตายัง
ช่องวีออสค่ะตา
อืม
ตาเห็นแต่หน้ายังไม่
นี่ครับครับ
ใช่
จำจำไม่ได้
ตั้งตั้งช่อง
คุณตาเอาอะไรมาขายครับวันนี้
ขอจบยังไม่จบนะพอดีชาที่มาตัดต่อนะครับ
วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมาขาย
โอ้เหรอครับ
มันมันมีมะนาวกับเจ้าผักชะอม
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์มานา
ยายบอกว่าเอาไปขายเถอะ
อืม
เดี๋ยวจะ กลับมาไปเอามาให้ป้าแตนเขา
ค่ะสวัสดีค่ะตามาทำอะไร
นะครับ
เขาแกง
วันนี้
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ตามาทำอะไรคะวันนี้
โอ้ตามมาเล่นกับ
ตาเหมือน
พี่เขาลุงเหมือน นับนับถือเป็นพี่แล้วแต่เขาก็เจ็ดสิบปีแล้วเราก็หกสิบแปด
ไม่มีกุ้งเหรอคะตา
นะ ไม่ไม่ได้มีอะไร
เอาลุงเหมือนเนี่ยอายุมากกว่าตาเหรอ
ใช่
ตากุ้งไม่มีแล้วเหรอ
อ๋อ หนูไม่ทราบนะ
เจ็ดสิบเลยนะ
อืมเจ็ดสิบ
อันนี้นะลุงเหมือนนะคะ
เจ็ดสิบเลยนะยังหล่อๆอยู่เลย
เนี่ย รออยู่เลยมาซาน
เออ
เออเออชิปนี้
เออ
เออ
เออครับ
วันนี้
อันนี้รอเลิก
วัน
หล่อเล็กๆ
บอก
นี้ตา วันนี้ตาไม่เข้าไปหาป้าแตนบอก
เลยนะ
โอ้
โอ้ไม่รู้จะเข้าไปทำไม
ไปดูเขาไลฟ์สดเด้
มันร้อนเออ
เขาไปอยี่หมู่บ้านเนี่ยก็เลยไปกับเขาขายผ่าขายแพร่อยู่นั่นนะ
เออขายผักขายแพร่อ่ะแล้วทีนี้ตารู้ยังว่าเซอร์ไพรส์กับสะไพรส์มันอันเดียวกันเปล่า
ไม่รู้เลยยังไม่เข้าใจ
คน
คนละ
เลย
ยางคน
อย่าง
คำว่าเซอร์ไพรส์นี่มันหมายความว่ายังไง
ยางคนยางครับคนยางครับ
เซอร์ไพรส์ก็
แล้ว
เซอร์ไพรส์
ทำให้แปลกใจ
ใคร
เออ
ทำให้แปลกใจ
เออ
เออ
สะใภ้
ใช่
แอบแอบแอบเอามาให้โดยไม่รู้ตัวอะไรอย่าง
คือลูกสะใภ้ ไปไง
อืม
นี้ไง เออเหมือนเหมือนป้าแตนเซอร์ไพรส์ซื้อนาฬิกาให้ตาเนี่ยเรียกเซอร์ไพรส์
เออเออใช่
เรียกเซอร์ไพรส์
เออตาไม่รู้มาก่อน
เออ
เออนะเขาเรียกว่า
เออแต่ถ้าสะใภ้เนี่ย คือเมียของลูกค่ะ
ตายังงงนะคะเซอร์ไพรส์
เออลูกสะใภ้น่ะ ลูกสะใภ้ตาเข้าใจ
อ่าลูกสะใภ้
แต่ว่า
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เนี่ยตาไม่เข้าใจ
ภาษาอังกฤษเทพายทางจิต
อื ม
ทางจิตเท
เออ
ภาษาอังกฤษครับ
พายเออ
เซอร์ไพรส์ก็เหมือน
ตา เป็นภาษา
อยู่ดีๆ
เออ
อังกฤษครับ
ตาตาได้
เทพายครับ
แปลว่าทำให้ประหลาด
อันนี้โดยที่ไม่
เออ
ใจ
ได้คิดมาก่อนว่าจะได้ไง
เอ
เออ
อ
ทำให้คาดไม่ถึง
ก็หมายหมายถึงป้าแตนจะได้ใช่ไหม
ประชาคนดูเยอะไหม
ใช่เลยหนูเลยถามว่า ตาจะเซอร์ไพรส์อะไรวัน
หมายถึงป้าแตน
ดูเป็นแสนไหม
เกิดป้าแตน
อ้าวป้าแตนเกิดวันไหนหนอตา
เจ้าช่องใหญ่ทำไม
อ้า
อ้าวงาน
ทำไมไม่รู้
ว
เข้าแล้วเนี่ย
เออให้
งาน
ให้
แล้วโอ้โ
เข้าแล้ว
ทายให้ทายคืออะไร
ห
ตาจำ
คะ
ให้แล้ว
วันเกิด
จำมันเกิดไม่ได้นะ
ครับ
ป้าแตนไม่ได้
ตารู้แต่ว่าเป็นจะเป็นวันพุธนี่แหละ
อ๋อป้าแตนเกิดวันพุธ
อ๋ออันนี้วันพุธนะ
เกิดวันพุธ
วันนี้วันอาทิตย์
แสดงว่าจำได้อยู่เนาะ
โอ้ ตาชาญ
เอาแล้ว
เออ
ป้าแตนป้าแตนเกิดอยู่ที่ไร่นะ
ขอบคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ
อ๋อ
ไม่ได้เกิดอยู่ที่หมู่บ้านนะ
ไปเกิดในไร่บ่
วันนี้วันที่สี่ใช่ไหม
อยู่ในเถียงไร่เถียงนาน่ะ
ที่สี่พรุ่งนี้ที่ห้า
อ๋อ
เออป้าแตนน่ะ
มะรืนนี้วันเกิดป้าแตนวันที่หก
ไปทำไร่กันอยู่บ่ตอนนั้นน่ะ
พ่อกับอาตากับยายไปทำไร่สวนอ้อย แล้วก็เกิดอยู่ในสวนอ้อยแหละ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
ก็ไป
อ๋อ
คะ
เกิดอยู่อำเภอนิคมคำสร้อย
อ๋อ
ตาไปแจ้ง แจ้งเกิดอยู่ตำบลโชคชัย เออ
ครับ
เกิดในป่าอ้อยไม่ชื่อป้าแตนน่ะ
ฮะ
อืม
โอ้ยป้าแตนก็จะชื่อป้าแตนก็รถไอ้แตนมาแก่อ้อย
อ๋อ
เออเอาเอาเลย
ที่มาที่ไป
เออมาขนอ้อยเอารถไอ้แตนมาขนอ้อยก็เลย
เออไอ้นะครับ รถ
คือที่มา
รถอะไรรถไอ้รถไอ้แตนก็ว่า
อ๋อ
เออ ก็เลย
สวัสดีค่ะเอ
เลยตั้งชื่อป้าแตน
นี่คือที่มาของชื่อป้าแตน
อเลยตั้งชื่อว่าป้าแตน
เอ
เนาะ
ไปที่มาของป้าแตนคือ
อตั้งชื่อป้าแตน
ใช้
นั่ง
เออ
รถอีแตนขน
รถอีแตน
มาครับ
อ้อยเออ
เออ
นั่งรถอีแตน
โอมน้ำมนต์นี่พวกตายายทั้งหมดแหละตั้งให้ ตั้งชื่อโอมตั้งชื่อน้ำมนต์นี่
อื ม นี่
เออ
นะครับ
ที่มาของ
น้ำมนต์
อ่าครับ
ชื่อ
นาแตเป็นคนตั้งชื่อตอนนั้นนาแตบวชโอมนี่
โอ อ่า
ติดตาม
ตาเป็นคนตั้งยาย
ช่องสายนุ
อ๋
กับตากับยายเป็นคนตั้งชื่อ
สุดยอดนะครับ
อ
โอมโอมเพียง
อาทิตย์นี้ครับ
โอเพียง
เออเป็นคาถา
ผมพี่
อ่า
เออน้ำมนต์นะ
โอมเพียง
ตาแกฉลาดนะเนาะตั้งชื่อหลานก็
เออ มัน
เออ